สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับมอนิเตอร์เสี่ยวมี่อ้าวไม่ตรงปกแล้วแม่ตั้งซะขนาดนี้ก็จะเป็นตัว arm หรือว่า Fennix Monitor Arm นั่นเองนะ มี RGB ด้วยสวยจัดดูโคตรล้ำเลย เอ๊ะทำไมมันแปลกๆใช่ไหมดูก็ตอนนี้เราใช้แค่หนึ่งมอนิเตอร์นะ ซึ่งตัวนี้มันดีไซน์มาสำหรับสองมอนิเตอร์นั่นเอง ก็จะมีตัวนี้อันนึงแล้วก็ด้านข้างอีกอันหนึ่งนั่นเองนะ มาจัดระเบียบโต๊ะทำงานของแฟนเรากันหน่อยดีกว่าตั้งแต่ทำห้องทำงานมาเนี่ยเราไม่มีที่วางมอนิเตอร์หรือว่าที่ตั้งจอเลยนะ ใช้เฟอร์นิเจอร์จากของบ้านเก่าเนี่ยมาตั้งเป็นฐานแต่ห้องเก่านี่หนักกว่านี้อีก เราใช้หนังสือแล้วก็เอาจอมอนิเตอร์วางข้างบนอีกทีหนึ่งโอ้โหไม่ถูกสุขลักษณะแล้วเวลาจะดูเนี่ยมันต้องก้มหรือไม่ก็เงย มันไม่ได้ระดับสายตาใช่ไหมซึ่งตัวนี้แก้ปัญหาทั้งหมด เอ๊ะเห็นในจอมันเอียงๆใช่ไหมก็ตัวเนี้ยเขาสามารถปรับก้มหรือเงยได้ถึง สี่สิบห้า องศาเลย แล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยได้ถึง เก้าสิบ องศา ส่วนตัวเอียงหรือว่า rotate เนี่ยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยก็เนื่องจากเขาเนี่ยเป็นหัวบอลเนาะ การปรับคือได้หมดทุกทิศทางเลยนะ ไม่ว่าจะขึ้นลงหรือสปริงต่างๆเนี่ยเราสามารถ adjust ความหนืดได้หมดเลย แล้วก็ซ้ายขวาปึ๊บปึ๊บนี่ก็ทำได้ ดู เฟี้ยวเลยนะครับผม ตัว arm หรือว่าแขนเขาเนี่ยรองรับจอตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วถึง สี่สิบห้า นิ้ว หรือว่ารับน้ำหนักได้ประมาณ สิบสี่ กิโลกรัมเลยนะ ถือว่าแข็งแรงมากๆ โอเคนี่จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะ ก่อนอื่นมาดูของในกล่องกันหน่อยดีกว่าครับผมไป
ในส่วนของการติดตั้งเนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์มาให้ครบไม่ว่าจะเป็น Allen Key ประแจ L หรือว่าตัวน็อตต่างๆ ไม่มีขาดไม่มีเกินเลย
ก่อนอื่นเลยเนี่ยอย่างที่จะต้องซื้อเพิ่มอีกจอมอนิเตอร์นั่นเอง อันนี้ติดตั้งกะจะให้คุณแฟนเนี่ยใช้ สอง จอทำงานง่ายๆใช่ไหมแต่เอาเข้าจริงเขาก็บอกว่าไม่น่าจะได้ใช้เนาะถ้างั้นเนี่ยแขนด้านขวานี้ก็จะเสร็จเราเลยนะครับผมก็โต๊ะทำงานเราก็อยู่ข้างๆอยู่แล้วเนี่ยสามารถมาเป็นจออย่างนี้ก็ได้นะ แล้วของคุณแฟนเนี่ยก็แน่นอนแขนอีกข้างหนึ่งนั่นเอง ก็หมุนออกมาเป็นจอเนี่ยได้เลยเป็นไงใช้งานง่ายมากๆคือข้อต่อแต่ละอันหรือว่าทุกข้อต่อเลยเนี่ยเขาจะมีสกรูอยู่เราสามารถปรับความหนืดหรือว่าความฝืดเนี่ยแต่ละข้อได้เลยนะ เดี๋ยวเราขอเอาจอออกถอดปลั๊กก่อนถ้าเกิดว่าดูดีๆเนี่ยคือไม่เห็นสายเลยนะ ก็เนื่องจากเขาเนี่ยมีที่เก็บมาให้เฉพาะเลยทั้งสอง arm เลยนะครับผมการจัดเรียงสายไฟเนี่ยทำมาดีมากๆ แล้วก็ตัวนี้ที่แขวนจอมอนิเตอร์เนี่ยเขาจะเป็น VESA Plate นะก็ Universal มากใช้กับจอคอมได้หลากหลายเลย แล้วก็เป็นแบบ Quick Release ด้วยแค่หมุนกิ๊กเดียว ก็สามารถเอาจอออกได้เลยอ่ะน่าจะมองเห็นกันอยู่หมุนปุ๊บ release แล้วก็ดึงขึ้นตรงๆแบบนี้ โอเค ระวังนิดนึง เดี๋ยวจอแตก เอาจออื่นๆเนี่ยมาใช้งานได้เลยนะครับผม แล้วนี่ก็จะเป็นตัวสายไฟแล้วก็ที่เก็บสายไฟของเขานะ ก็จะเห็นว่าสอง arm ตอนเนี้ยมันไม่เท่ากันใช่ไหม คือเราสามารถปรับระดับความสูงต่ำเนี่ยได้หมดเลย นอกจากซ้ายขวาหน้าหลังหรือว่าเอียงองศาแล้วเนี่ย คือเขาจะมีสปริงอยู่นี่ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ แต่ตัวขวาเนี่ยตอนนี้ไม่มีจอมอนิเตอร์ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราใส่จอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะระดับแบบ horizontal หรือว่าระดับขนานเลยนะครับผมก็อันนี้เราปรับสปริงให้มันอยู่แนวนอนนั่นเอง ก็รับน้ำหนักได้ถึง สิบสี่กิโลอ่ะ ตัวนี้คือแบบโอ้โห ถ้าเกิดว่าเข้ามาสัมผัสตัวจริง หรือว่าลองดูใกล้ๆ จะรู้เลยว่าพรีเมียมมากๆ ไม่กองแกงเลย แต่ก็ราคาไม่ได้แรงมากนะ เดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปก่อนอื่นมาดูฟังก์ชันไฮไลท์เด็ดของเขา นั่งอาจจะโชว์ได้ไม่เยอะ นี่เลยระดับสามตะกี้ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะ ตัวนี้เป็นไงโต๊ะไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ เดี๋ยวเอากล้องขึ้นมาด้วย โอเค เรียบร้อยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เซนกันเลยทีเดียว น่าจะมองเห็นชัดขึ้นกันแล้ว อย่างแรกเลยที่เพื่อนๆเห็นก็อย่างสวยเลยนะจะเป็นไฟ RGB วิ่งวิ่งของเขานั่นเอง ตัวเนี้ยเราสามารถปรับโหมดเลือกสีหรือว่าจะแต่งอะไรเนี่ยทำได้หมดเลยนะ เขาเนี่ยจะมีด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ตรง arm ตรงแขน แล้วก็ด้านบนน่าจะมองเห็นกันอยู่นะ เดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะมี สาม ที่เนาะแต่ละแขนเนี่ย การใช้งานก็ง่ายมากๆเลย กดค้าง สอง วิเป็นการเปิดหรือว่าเป็นการปิดนั่นเอง อันนี้เราเปิดอยู่แล้ว กดค้างไป สอง วิก็ให้เขาดับลง แล้วคือไฟเนี่ยมันวิ่งสวยมาก ไม่ได้เป็นแค่กดเปิดกดปิดนะ คือเป็นแบบสตาร์ทก็ค่อยๆวิ่งขึ้นมา หรือว่าตอนจบก็ค่อยๆวิ่งดับไปใช่ไหมอันนี้ เอ๊ะ มันเล่นแต่สีนี้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้เปลี่ยนสีเนี่ยก็แค่ tap ไปครั้งหนึ่งนี่เขาก็จะมีเปลี่ยนสีเปลี่ยนโหมด หรือว่าเปลี่ยนฟังก์ชันการวิ่งเนี่ยทำได้กว่า ยี่สิบ แบบเลย แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนโหมดบ้างก็ double tap ได้ปุ๊บปุ๊บอ่ะตะกี้เป็นแบบวิ่งหลาย ๆ สีใช่ไหมอันนี้ก็ให้มันเป็นสีเดียวค่อยๆสว่างเข้าสว่างออก คือเขามีหลายโหมดมากๆเลยนะ นี่เป็นแบบไฟวิ่งด้วย ถ้าเกิดว่าโชว์ทุกโหมดนี่น่าจะไม่พอนะครับเมมของเรา แล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยเราก็แตะทีเดียวให้เขาเปลี่ยนสีก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับผม ชอบสุดก็ static สีฟ้านี่แหละ มันดูแบบล้ำสมัยดูแบบ futuristic ดี แล้วประกอบยากหรือเปล่า ต้องมีอุปกรณ์อะไรนอกจากที่เขาแถมมาให้ไหมไปดูกันดีกว่า
เขาก็จะมาพร้อมกับคู่มือนะบอกค่อนข้างละเอียดมีรูปภาพให้ทุกขั้นตอนเลย ตรงนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรแยกนอกจากที่เขาแถมมาให้ จะมีก็แต่ตอนแรกที่ต้องตัด cable tie ออก อันนี้ระวังหน่อยนะ ตัว arm เนี่ยสามารถดีดได้ เขาจะมีข้อความสีเหลืองแจ้งเตือนอยู่ตรง arm อย่าลืมอ่านก่อนนะ แค่นี้เองก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปรับสปริงปรับน็อตความหนืดหรือว่าฝืดอะไรต่างๆนี่มาทดลองใช้งานเสร็จเรียบร้อย
ติดตั้งง่ายมากๆ คู่มือมีมาบอกหมดทุกขั้นตอนไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติม เขามีอุปกรณ์ที่เหลืออยู่เฮ้ยช่างติดน็อตเหลือหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม สามารถติดตั้งได้ สอง แบบเนาะของเราโต๊ะเนี่ยมันจะหนีบกับขอบ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นแบบเจาะรูไปตรงกลางโต๊ะเลยก็สามารถทำได้นะเผื่อใครเนี่ยอยากจะเอาโต๊ะติดผนังแล้วก็เจาะรูแขวนเอาก็ทำได้เลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นอกจากจะเลือกติดตั้งได้ สอง แบบแล้วเนี่ยเขาก็จะมีแผ่นเพจสำรองมาให้เผื่อโต๊ะหนาเนาะคือตัวหนีบเนี่ยมันก็จะมีระยะที่สามารถ clamp ได้อยู่ไอ้ตัวเนี้ยเป็นแบบ basic เลยก็ตัวโต๊ะจะต้องหนาประมาณ สิบถึงห้าสิบห้ามิลลิเมตรเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีโต๊ะหนาโต๊ะไม้หรือว่าโต๊ะคุณยายเนี่ยก็ใช้ตัว clamp แถมมาก็ได้นะครับผมได้ตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบห้ามิลลิเมตรเลย ซื้อมาไม่ต้องกลัวติดตั้งไม่ได้นะ อันนี้มีอุปกรณ์มาให้ครบ แล้วก็ในส่วนของตัว arm หรือสปริงของเขาเนี่ยก็ปรับได้ง่ายมากๆด้านหลังนี่ก็จะเห็นลูกศรบวกกับลบอยู่ ถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันฝืดน้อยๆหน่อยก็มาทางลบนี่แค่นี้เองมันก็จะฝืดน้อยลงแล้วแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้แข็งๆหรือว่าอยากจะให้มันสูงๆเนี่ยเนี่ยเราก็สามารถอุ้ยดูดิ ขึ้นมาแล้วปรับง่ายมากๆเลยเห็นนะสูงกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็การเลื่อนเคลื่อนที่อะไรของเขาเนี่ยคือ smooth มากๆเดี๋ยวมาดูการเก็บหรือว่าจัดสายไฟของเขากันหน่อยดีกว่าตรงนี้เลยนะครับผมก็ปุ๊บนี่เป็นรางมาให้โอเคใส่หรือว่าถอดก็ทำได้ง่ายๆเลยส่วนด้านล่างก็ตรงนี้เลยนะครับผมสีดำเหมือนกันสไลด์ลงปุ๊บแล้วก็ออกมาจัดเรียงสายไฟได้ง่ายๆเลยแต่ก่อนอื่นตอนแรกสุดเลยเนี่ยคืออยากให้ทดลองสายไฟก่อนนะบางทีมันเสียบปลั๊กมาไม่แน่นเนาะเราก็แค่เสียบตัวสาย ยู เอส บี นี่สายตรงนี้เท่านั้นเองนะแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็มาลองเปิดปิดดูถ้าเกิดไฟไม่ติดเนี่ยก็ด้านล่างมันจะมีขั้วปลั๊กอยู่แค่เสียบให้แน่นๆเท่านั้นนะโอเคปิดก็ง่ายมากแต่ของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเรื่องสายไฟแค่ให้เช็คก่อนเผื่อบางทีมันหลวมหรือว่าจากการขนส่งกระทบกระทั่งอะไรมานั่นเองโอเคมาใส่จอใช้งานกันหน่อยนี่โอ้โหอะไรมันจะหมุนลื่นขนาดนั้นตะกี้หมุนให้ดูใช่ไหมเดี๋ยวขอทำฝืดๆนิดนึงนี่ก็จะมีน็อตข้างๆเนาะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีน็อตด้านบนอีกตรงนี้เลยนะครับให้เขาฝืดนิดหน่อยแหมหมุนเป็นสว่านเลยโอเคนี่กำลังดีก็นอกจากจะซ้ายขวาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วเนี่ยเขาก็สามารถขึ้นลงได้แบบนี้อ่าฝืดกำลังดีนะครับผมด้วยความที่เป็น VESA Mount แบบ Quick Release แล้วก็ใส่ลงไปตรงๆแล้วก็ตัวล็อกเมื่อกี้ไม่มีจอมันก็เลยเบาวิวแค่นี้เลยนะครับผมแต่ว่ามันสูงไปใช่ไหมโอเคแล้วก็ดันลงได้ง่ายๆแบบนี้หรือว่าจะดันขึ้นก็ปึ๊บทำได้เยอะมากๆอันนี้ต้องจัดไปทางขวาแบบอยากจะหมุนกี่รอบก็หมุนได้ใช่ไหมก็เนื่องจากมันเป็นฟรีเนาะเหมือนกับว่าเป็นลูกกลิ้งอ่ะแล้วตรงเนี้ยมันก็หมุนได้หมดเลยอ่ะสายมันเลยพันอยู่ไอ้ตัวนี้ต้องมาอยู่ด้านซ้ายแบบนี้โอเคแล้วก็ปึ๊บนี่เลยดูคือแบบว่าฟรีมากๆนะเป็นไงแล้วก็อยู่ตรงนี้โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยข้อดีของการที่ตัวเนี้ยมันเป็นทั้งการไขด้วยน็อตเพื่อปรับแรงตึงหรือว่าความฝืดใช่ไหมแล้วมันก็จะมีสปริงด้วยนะครับผมในเนี้ยที่เราไขกันนะเพื่อให้จอมอนิเตอร์เนี่ยสามารถปรับขึ้นหรือว่าปรับลงตรงระดับสายตาของเราได้ง่ายๆเลยคือถ้าเกิดว่าเป็นแบบถูกแบบถูกจัดๆเลยนะเราจะไม่สามารถเนี่ยดึงดันเข้าออกหรือว่าให้มันยุบลงหรือว่าดันขึ้นแบบนี้ทำอย่างนี้คือจะทำไม่ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวขอกลับไปนั่งแล้วก็มาบอกราคาฟังก์ชันหรือว่าหลังจากที่เราใช้งานมาเนี่ย work หรือเปล่าเอ้าไปแล้วเอาตัวกล้องไปด้วยเจ็ดสิบห้าก็ตัวโต๊ะก็เป็นของ Fenix เหมือนกันนะคือข้อดีของมันเลยเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเราจะใช้ยืนรีวิวก็ได้หรือว่าปกติแล้วทั่วไปก็คือใช้ทำงานอะนะนั่งทำงานยืนทำงานจะได้ไม่เมื่อยบางทีเนี่ยหลังมันค่อมโดยอัตโนมัติใช่ไหมก็ยืนทำงานซะเลยจะได้ไม่เมื่อยเข่าหรือว่าเมื่อยขาด้วยแล้วก็ตัวโต๊ะเนี่ยเราดันออกมาเพื่อไม่ให้มันติดกำแพงเวลารีวิวนะแต่เวลาใช้งานจริงเนี่ยตัว
Okay.
arm ไม่มีผลเลยนะคือเราสามารถกางให้มันมาขนานกับโต๊ะได้เลยอ่าโอเคก็เป็นแบบที่เราจัดอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมมีจอเดียวแต่ว่าใช้สอง arm ก็ไม่มีปัญหานะเผื่อใครอยากจะซื้อเตรียมไว้ในอนาคตคือตอนนี้แฟนเราก็ใช้จอเดียวแต่ก็ซื้อสองแขนมาเผื่อไว้เลยก็ได้นะจะได้ไม่ต้องรู้งี้ในภายหลังแล้วข้อแตกต่างหรือว่าการใช้งานของเขาเลยเนี่ยมัน
Okay.
smooth มากๆเคยไปจับอันละไม่กี่บาทอยู่นะโอ้โหแขนสั่นแล้วคือข้อต่อแต่ละอันเนี่ยมันไม่ฟิตมันจับทีนึงแล้วมันกองแกงมากเลยซื้อจอราคาหลายบาทมาทั้งทีก็แนะนำนะของ Fenix รุ่น เอฟ เอ็น เอส พี เอ เอ็กซ์ เอาเป็นว่าลิงก์สินค้าเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่า arm เดียวเนี่ยจะประมาณ สองพันสามร้อย บาท หรือถ้าเกิดว่า สอง แขนแบบของเราเนี่ยก็ประมาณ สามพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะ จัดโต๊ะคอมทั้งทีก็แนะนำของดีๆไปเลย สายเกมเมอร์ก็ใช้ display หรือว่ามอนิเตอร์ค่อนข้างแพงอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งตัวนี้มีไฟ RGB ปรับโหมดปรับสีได้มีรางเก็บสายไฟให้พร้อม แถมทำให้โต๊ะคอมโล่งน่าทำงานขึ้นเยอะ โอเค ในส่วนของข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลิงก์สินค้าก็ใต้คลิปตรงคำบรรยายนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย